สวัสดีทุกคนนะผมวันนี้เราอยู่ในแมป ยี่สิบสี่ ชั่วโมง Elevator กันนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันในแมปเลยดีกว่า โอเคครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในแมปแล้วนะครับผม โอเคครับเปิดมาเดี๋ยวเราเดินสำรวจกันเลยดีกว่า ตู้ตรงนี้ก็หนูท่อ ทำไมหนูมันเยอะจัง ครับเดี๋ยวผมจะเก็บอาหารไปก่อน หนูอย่ามากัดกูนะเว้ย โอ้ยหนูจะกัดกู ช่วยด้วย ครับของโอ้มันเก็บได้แค่สองชิ้นเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไปในฐานแล้วเราไปเก็บของกัน โอเคครับ เดี๋ยวเราสำรวจแถวนี้ต่อยังมีเวลาอีกแปดสิบวินะครับผม ใช้ไม่ได้หรอใช่เกินไปหรอ อุ้ยหนูแม่งกัดกู อย่ากัดกูนะเว้ย โอเคแล้วตอนนี้ผมไปเจอคุกกี้อีกหนึ่งอันละเดี๋ยวเราจะเอาไปเก็บตรงนี้ โอเคเหมือนตู้น้ำจะต้องใส่ตรงนี้นะครับผมอ๋อโอเค แล้ว ยาจะต้องใส่ตรงนี้อ๋อผมเข้าใจระบบเกมแล้วนะครับผม ตรงนี้เป็นน้ำมันนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปเก็บใส่ด้านในกัน นี่ไง เฮ้ยผมขอสำรวจในครัวให้ครบก่อนนะครับผม โหดูดูหน้ามันดิมันจะฆ่ากูจริงไงเว้ย ปิดประตูเลยดีกว่า ตรงนี้ผมจะเก็บไปแถวนี้ แล้วกินอาหารเพิ่มก่อนนี่ไงเต็มร้อย มันจะมีน้ำมันแล้วก็แต่ผมไม่รู้ว่า ฟันเฟืองใช้ทำอะไรได้นะครับผม มันซ่อมไงเนี่ย
A few minutes later.
ครับตอนนี้ก็ถึงชั้นร้อยสี่สิบแล้วนะครับผม คือตะกี้อ่ะคือกูไม่มีที่ซ่อมแอร์เว้ย แล้วมันแจกเลือดกูโคตรเยอะเลยเลือดไหลเป็นน้ำเลย นี่ขนาดใช้แบนเดดเป็นหนึ่งอันแล้วนะเว้ย โอเคครับเราจะมาดูตรงนี้กันบ้าง อะไรอีกวะ โอ้นี่ครับผมได้ที่ซ่อมแอร์มาละ ช่างแอร์เนาะผมไม่เล็กนะครับอ่ะ โอเคครับตรงนี้ผมก็จะเดินเปิดไปเรื่อยๆ คุณดูครับที่ผมเดินสำรวจตะกี้มันมีแต่ห้องล็อกหมดเลยอ่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปชั้นต่อไปเลยดีกว่า โอเคครับผม ตอนนี้เดี๋ยวเราปิดประตูเราไปกันต่อเลยดีกว่า อ๋อถ้าเวลายังไม่ครบเราไม่สามารถออกไปได้นะครับผม โอเคครับตอนนี้เวลาก็ครบแล้วนะครับผมคือตะกี้ผมก็เดินสำรวจแถวนั้นนิดหน่อยคือก็ไม่มีอะไรเหมือนเดิมอ่ะ น้ำก็หมดนะครับ ตอนนี้เราก็รอเวลากันต่อ เดี๋ยวผมขอใช้แผ่นเดียว ไฟไหม้เว้ย พวกมึง แม่งไฟไหม้ไอ้สัตว์ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็รอดออกมาแล้ว ไอ้เหี้ยน้ำหมด ไอ้สัตว์ น้ำ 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 น้ำอยู่ไหน น้ำอยู่ไหน ไอ้เหี้ยมึงบ้าเว้ย โอ้ดูไม่มีน้ำแล้วว่ะ กูจะหาจากไหนเนี่ย โอ้โห ไอ้เหี้ยแม่งไม่มีน้ำเลยว่ะ กูติดอะไรอีก อืม โอ้ยเอาคนดูแก้มือจากตะกี้เลย คือผมก็พอเล่นเป็น นี่ๆหน่อยๆอ่ะ อาจจะไม่ได้เก่งมากหรอก แต่ก็พอไปได้ ให้ผมสิ่งที่เราต้องหาก็ หาของเรื่อยๆนะครับ น้ำแบบแม่งจำเป็นชิบหาย กุญแจสองอัน ผมจะเก็บกุญแจไว้ก่อนนะครับผม แล้วเดี๋ยวเราเอาของไปเก็บตรงนี้ก่อน เอากุญแจเก็บไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะสำรวจแถวนี้ให้หมดก่อน แบบทำเวลาจัดอะ แบบงานรีบอะ เหี้ยกูเบื่อเกมเหี้ยไม่มาอีกอย่างนึงก็มาอีกอย่างนึง คือกูไม่มีแก๊สแมสด้วยคือมันไม่มีเว้ย
One million zillion jillion dillion cotillion times later.
เนี่ย ไอ้เหี้ยแล้วกูไม่มีเกียร์เว้ย โอ้ แม่งมันจะเอากูตายของมึงไอ้เหี้ยคือมันมีอย่างหนึ่งแล้วอีกอย่างนึงมันไม่มีเว้ย เกมนี้มันเป็นอะไรของมันวะโอเคครับจากจากตะกี้ก็คือกูแบบไม่มีฟิลอะแบบเลือดกูลดเป็นน้ำอะโดนแก๊สพิษมาไม่พอโดนแบบ ไฟดับอีกอะ เหี้ยมันโดนเละจริงนะเว้ย ห้องนี้ล็อกหมด ล็อกทำไมมันล็อกเยอะอย่างวะพวกมึง ล็อก เปิด เดี๋ยวเรามาดูด้านในดีกว่า เดี๋ยวละ โอ้โห ไอ้เหี้ยมันไม่มีอะไรเลยบอกว่า อืม เจอกุญแจ เดี๋ยวผมเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ว่ามีอะไรบ้าง เป็นมืดเลยคือมันไม่เห็นอะ เจอเทียน ได้อยู่ได้อยู่ นี่กูว่าแม่งมีให้กู สวย หลวงพ่อเว้ย เดี๋ยวเราจะมาดูแถวนี้กันก่อนออกไปดีกว่า โอเคครับ เดี๋ยวเราวิ่งกลับเลยเหรอ เราจะไม่ทันละ โอ้ยผมถึงห้องที่สามอะ เดี๋ยวเรามาดูของดีกว่า มีน้ำ เดี๋ยวเราเดี๋ยวผมขอเก็บไปก่อน เอ้า กูโดนอะไรตาย ฮะ กูโดนอะไรตาย
เฮ้ยกูโดนเกลียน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 โอ้มันเกลียนกู
โอ้ยผมดูนี่ก็คือผู้ร่วมชะตากรรมผมเองนะครับ ก็ตามเนี่ย ไม้แก๊ง แล้วผมจะเดินสำรวจแถวนี้ไว้ก่อน จะไปทำอะไรให้เลือดแบบเวลามันลดวะ
A few minutes later.
เออคุณดูว่าผมฆ่าเพื่อนตัวเอง อ่า กูโดนดิ กูรอวันตายได้เลยพวกมึง เอารอดอยู่นี่หว่า โอ้โห ดูของดิ ไอ้เหี้ยมึงฆ่ากูเหอะไอ้สัตว์ แม่งของก็ไม่มีเหี้ยอะไรดีเลย แม่งยาก็แม่งไม่มีให้กู ไอ้เหี้ยมึงฆ่ากูเหอะ ผีเหี้ยนี่ก็ตามกูจังเลย อืม ไอสัตว์กูฟันไปสามทีฟันไม่โดน โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามครับ